สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Tang Khao ผมจะมาพูดถึงป้ายดูดวิญญาณ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ป้ายดูดวิญญาณเป็นอาวุธเทพที่ถูกพูดถึงในช่วงภาคสาม ตำนานราชามังกร เป็นอาวุธเทพประจำตระกูลเซียนกู่ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นพลังของเทพแห่งบาปเมดูซ่า เป็นเทพขั้นสามในแดนเทพ douluo ป้ายมีลักษณะเป็นหกเหลี่ยม แบน คล้ายกระจก มีสีเทา เมื่อใช้มันมันจะขยายขนาดเพิ่มขึ้นให้ใหญ่ประมาณร่างกายของผู้ที่จะถูกดูดวิญญาณ ในการใช้งานแต่ละครั้งจะต้องใช้พลังงานชีวิตจำนวนมากในการขับเคลื่อน นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หอวิญญาณล่าสังหารสัตว์วิญญาณจำนวนมาก เพราะนำพลังชีวิตของสัตว์วิญญาณเหล่านั้นมาเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนป้ายดูดวิญญาณนั่นเอง อาวุธเทพชิ้นนี้ถูกใช้ใส่ถังอูหลิน เมื่อป้ายนี้ถูกใช้ผู้ที่โดนดูดวิญญาณจะถูกดูดพลังวิญญาณ พลังจิต พลังชีวิตจนร่างกายแข็งเป็นหินทั้งหมดและละลายกลายเป็นฝุ่นผงไป คล้ายกับการจ้องดวงตาของเมดูซ่า อาวุธนี้ถูกใช้ในงานประลองเลือกคู่ของหอวิญญาณ แต่ด้วยพลังของราชามังกรทอง ซึ่งเป็นเทพที่เหนือฝ่าเทพขั้นหนึ่งเนาะ และอาวุธเทพตีศูนย์เทพสมุทรที่อยู่ภายในร่างกายของถังอูหลินทำให้ป้ายดูดวิญญาณ พลังของเทพแห่งบาปเมดูซ่าที่เป็นเพียงเทพขั้นสามทำอะไรถังอูหลินไม่ได้ และถังอูหลินก็ใช้ตีศูนย์เทพสมุทรทำลายป้ายดูดวิญญาณได้ในที่สุด และก่อนที่จะทำลายถังซานก็ได้บอกถังอูหลินไว้ด้วยเนาะว่าพลังของเทพแห่งบาปไม่ควรอยู่บนโลกมนุษย์ เป็นจิตแห่งเทพของถังซาน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวถังซานพูดระยะไกลกับถังอูหลินโดยตรงหรือว่าเป็นจิตแห่งเทพที่อยู่ในร่างกายหรือว่าในตีศูนย์เทพสมุทร แต่ความคิดส่วนตัวผมคิดว่าเป็นจิตของถังซานที่อยู่ในตีศูนย์เทพสมุทรนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับป้ายดูดวิญญาณเนาะถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพิ่มไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ